โอเคครับวันนี้พูดกับทางน้องจัวกันน้องจัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามี2 paper นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับรวมถึงตัว preview นะครับของตัวโอสถสภานะครับก็เดี๋ยวจะขอเริ่มจากในส่วนของตัวภาพรวมการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ก็ยอดอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับรายงานออกมาอยู่ที่262ล้านดอลลาร์นะครับก็เพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ month on month นะครับก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ราวๆสัก 14% year on year นะครับโดยมีปัจจัยหลักๆเนี่ยก็จะมาจากการเติบโตของยอดส่งออกไปยังหลายประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้งในส่วนของสหรัฐเองญี่ปุ่นนะครับ สหราชอาณาจักรนะครับรวมถึงในยุโรปนะครับก็สำหรับมุมมองระยะสั้นเนี่ยเรายังคาดว่ายอดส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะยังคงโตต่อเนื่องนะครับในช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับจากดีมานด์ล่วงหน้านะครับเพื่อ ลดผลกระทบ จากภาษีสหรัฐที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและส่งผลให้ต้นทุนสินค้าเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นตามมานะครับ ในส่วนของยอดการนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศอเมริกานะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็มียอดนำเข้าอาหารสัตว์เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก250ล้านดอลลาร์นะครับก็เพิ่มขึ้นราวๆสัก 10% year on year นะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยประเทศไทยเราก็ยังคงมีส่วนแบ่งนะครับการตลาดจากการนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงนะครับอยู่ที่ 26% ของยอดการนำเข้าในสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัววัตถุดิบเองนะครับราคาปลาทูน่าเนี่ยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 1,740 ดอลลาร์ต่อตันนะครับก็คิดเป็นการเพิ่มขึ้นราวๆสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ year on year ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ภาพรวมของราคาปลาทูน่าในไตรมาสที่1นี้เนี่ยเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 1,660 ดอลลาร์ต่อตันนะครับซึ่งอยู่สูงกว่าที่เราคาดการไว้อยู่ที่ 1,600 ดอลลาร์นะครับ จากรายงานเลข ตัวเลขส่งออกนี้นะครับเราก็มีมุมมองเป็นกลางนะครับต่อกลุ่มธุรกิจในอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับถึงแม้ว่ายอดส่งออกเนี่ยจะมีการเติบโตแต่ก็มีการเติบโตในอัตราที่มันชะลอตัวลงนะครับเป็นเดือนที่4ติดต่อกันนะครับตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนในปีที่แล้วนะครับ สำหรับในปีนี้เองเนี่ยเราก็คาดว่ายอดขายรวมของกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะอยู่ที่ 25,000 ล้านบาทนะครับและจะขยายตัวเนี่ยในระดับใกล้เคียง 30,000 ล้านบาทภายในปี 2027 นะครับซึ่งคิดเป็นการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 8% นะครับในขณะที่เราคาดกำไรปกติโดยรวมเนี่ยลดลงอยู่ที่ 4,300 ล้านบาทในปีนี้นะครับและจะเติบโตเพิ่มขึ้นเป็น 4,600 ล้านบาทในปี 2027 นะครับโดยเรายังคาดว่าผลกระทบจากอัตราภาษีการนำเข้าของสหรัฐที่สูงขึ้นเนี่ยจะเป็นความท้าทายสำคัญเลยนะครับต่อการเติบโตของกำไรในกลุ่มธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเนื่องจากทั้ง AAI และ ITC เองเนี่ยก็มีสัดส่วนรายได้นะครับจากการส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาในระดับสูงถึง 10% ของยอดขายรวมทั้งหมดนะครับก็เรายังมีมุมมองเป็นกลางนะครับต่อกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงและยังคงคำแนะนำถือนะครับสำหรับ AAI และ ITC ที่ราคาเป้าหมาย 4 บาทสำหรับ AI และ 14.1 บาทสำหรับ ITC นะครับ
อืม
ในส่วนของ ITC เองเนี่ยแม้ว่าคำสั่งซื้อนะครับจะบรรลุ เป้าไปแล้วกว่า 75% ของเป้าหมายในไตรมาสที่ 2 นี้นะครับแต่ว่าความล่าช้าในการจัดส่งเนี่ยยังเป็นปัญหาหลักนะครับที่สำคัญที่บริษัทยังไม่สามารถได้นะครับในขณะที่
เรือ
AI เนี่ยก็ยังมี ทางลูกค้าสหรัฐเองก็ได้เริ่มเข้ามาขอเจรจานะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบจากต้นทุนของสินค้าที่อาจจะเพิ่มขึ้น นะครับก็เรายังเลือกตัว AI เป็น top pick ในกลุ่ม เรายังชอบ AI มากกว่าตัว ITC นะครับ เนื่องจาก ITC เองเนี่ยยังมี สัดส่วนนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายใน ปีที่ผ่านมานะครับจากเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวกับ การพัฒนาโครงการภายในองค์กรนะครับซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยพุ่งขึ้นมาในระดับที่สูงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมในส่วนของตัวการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงก่อนครับพี่บอม
จัวนิดนึงเมื่อกี้ติดประโยคนึง พี่จัวกำลังจะบอกว่า AI เนี่ย เหมือนบอกว่าเริ่มเห็นการเจรจาความหมายคืออธิบายให้ฟังนิดนึงคือเจรจาอะไร
คือทางลูกค้าสหรัฐนะครับก็ได้แน่นอนว่าเขาทราบดีแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ทางลูกค้าต้องเผชิญกับ concern ในเรื่องของภาษีนำเข้าที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการนำเข้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้นลูกค้าก็เลยมีการติดต่อทางบริษัทมาแล้วนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำการบรรเทาผลกระทบตรงนี้อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่าง
ใช่
process นะครับที่ทางบริษัท กำลังหารือกันอยู่ภายในแต่เบื้องต้นเนี่ยเราคาดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทางบริษัทอาจจะต้องมีการปรับ ลดนะครับตัวราคาขายเฉลี่ยลงนะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ อัตรากำไร นะครับที่ประมาณการของเราไว้นะครับ
โอเคแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือจริงๆผมก็นั่งดูนะจริงๆตอนนี้ส่งออกเนี่ย pent up demand เนี่ยมันเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่คุณต้องระวังเลยคือค่าเรือนะเพราะถ้าทุกคนเนี่ยเร่งส่งออกนำเข้าเนี่ยต้องระวังเรื่อง shipping cost ที่มันจะสูงขึ้นด้วยอันเนี้ยละไว้ในฐานที่ว่าไม่แน่บางบริษัทรับเองบางบริษัทก็จ้างต่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามัน control ยากนะแล้วก็เราจะไปคาดการณ์ราคาเรือในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาระหว่างช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้มันกลับคาดการณ์ลำบากนิดนึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าให้ผมเปรียบเทียบ ในฝั่งของตัวอิเล็กทรอนิกส์กับตัวส่งออกอาหารสัตว์เนี่ย มัน pent up demand เหมือนกันนะแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าส่งออกอาหารสัตว์เนี่ยดูเหมือนมี demand รวมถึงในเชิงของตัว percentage growth อะดูต่ำกว่าอิเล็กเยอะมากนะซึ่งเดี๋ยวผมจะชวนทันเข้ามาคุย คือจริงๆตอนนี้มันเวลาส่งออกเนี่ยมันมีทั้งยางมีทั้งรถยนต์อิเล็กแผง PCB เซมิคอนดักเตอร์ pet food อาหารเปียกอาหารคนเนี่ยแต่ในฝั่งของตัว pet food เนี่ย คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะเนี่ยถ้าคุณลองเติบโตดูอยู่นะมัน262 ล้าน นะครับแล้วก็ในเดือนนึงนะก็คือบวก14 year บวก12 month คือมันถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่มันก็ไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์เหมือนอิเล็กทรอนิกส์ที่มันแบบบวกมาแบบกระจายกว่านี้เยอะเนี่ย นะครับก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลเนาะว่าโอเคมันอาจจะ PE มันอาจซื้อช้อนซื้อได้นะ10เท่ากว่านะครับแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่ามันดูเหมือนแบบมันอาจจะมากกว่านี้ไหมถ้าถามผมนะสถานการณ์แบบนี้มันโอเคถ้าบวกธรรมดาเนี่ยมัน in line มันต้องบวกแบบกระจายอ่ะถึงมันอาจจะแบบฟื้นได้นะฮะอันนี้ก็มองคล้ายๆกันนะครับส่วนอีกประเด็นนึงเนี่ยอันนี้ผมติดไว้นิดนึงผมเสริมน้องจัวนิดนึงคือ บางบริษัทเนี่ยนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการส่งออกอาหาร นะครับ มาจะมีแรงงานส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นแรงงานของประเทศเพื่อนบ้านนะเราใช้คนของประเทศพม่ามาเป็นแรงงานหรือว่า labor cost ส่วนหนึ่ง ผมนั่งวิเคราะห์แล้วผมนั่งฟังข่าวเร็วๆเนี่ย เหมือนกับต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่าย ค่าแรงแล้วกันพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเนี่ยเหมือนเริ่มสูงขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เห็นไตรมาส1นะครับแต่ไตรมาส2เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคือโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกนะฮะแต่ว่ามันอาจจะมี impact ต่อตัว gross profit margin ที่มันอาจจะเจอเรื่องของตัว labor cost สำหรับฝั่งที่มี แรงงานพม่าเยอะนะอันนี้ก็พูดฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับเผื่อมองไปข้างหน้าพอดีผมเห็นว่ามันอาจต้องมีการนำแรงงานไปลงทะเบียนแล้วต้องมี cost ซึ่งบริษัทต้องเป็นของซับเนี่ยนะครับแล้วเห็นว่ามันหลายขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์มากด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่โอสถครับราคาหุ้น เริ่มฟื้นนิดๆละนะครับเกิดอะไรขึ้นกับโอสถลอง preview งบเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็มีการ meeting รวมนะครับ preview ในส่วนของงบโอสถสภานะครับก็หลังจาก meeting แล้วเนี่ยเรามีมุมมองเป็นเชิงบวกเล็กน้อยนะครับก็เราคาดกำไรปกตินะครับของตัวโอสถสภาอยู่ที่890ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นราวๆสัก 27% year on year และ 40% Q on Q นะครับหากไม่รวมกำไรพิเศษจากในส่วนของการ divestment gain ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น gain ในไตรมาสสุดท้ายของโรงงานผลิตแก้วในพม่านะครับที่อยู่ราวๆสัก200ล้านบาทนะครับ ก็กำไรปกติในไตรมาสที่1นี้เราคาดว่าจะคิดเป็นประมาณ 35% ของประมาณการกำไรทั้งปีของเรานะครับ สำหรับส่วนของการดำเนินงานเนี่ยเราคาดว่าโอสถสภาเนี่ยจะรายงานยอดขายรวมในไตรมาสนี้อยู่ที่ราวๆ 7,150 ล้านบาทนะครับก็ออกมาทรงตัว year on year นะครับและเพิ่มขึ้นราวๆสัก 11% Q on Q โดยแม้ว่ายอดขายเครื่องดื่มภายในประเทศนะครับจะลดลงมาอยู่ที่ราวๆสัก 3,700 ล้านบาทนะครับเนื่องจากการปรับ portfolio ของผลิตภัณฑ์ในเครื่องดื่มชูกำลังภายในประเทศนะครับแต่ว่าส่วนแบ่งการตลาดของโอสถสภาเนี่ย ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่ 44.9% ก็เพิ่มขึ้นมา 10 basis point จากในเดือนกุมภาพันธ์นะครับและก็เพิ่มขึ้น 50 basis point จากในเดือนธันวาคมนะครับก็คิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง4เดือนติดต่อกันแล้วนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยยอดขายจากต่างประเทศนะครับก็มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับมาอยู่ที่ราวๆ 2,200 ล้านบาทนะครับหรือคิดเป็นการเพิ่มขึ้นที่ราวๆ 18% year on year โดยมีแรงหนุนหลักนะครับจากการเพิ่มขึ้นทั้งในส่วนของ volume ของยอดขายแล้วก็ราคาขายเฉลี่ยนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศอย่างประเทศพม่านะครับ สำหรับส่วนของตัว Personal Care Segment นะครับเราคาดว่าจะมีรายได้อยู่ที่ 676 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นราวๆสัก 12% year on year จากการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมเราจึงคาดว่าอัตรากำไรขั้นต้นในไตรมาสนี้เนี่ยจะ record high นะครับอยู่ที่ 39.5% นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นราวๆสัก 3 percentage point นะครับ year on year และ 1 percentage point Q on Q โดยได้รับ แรงหนุนจากในส่วนของยอดขายผลิตภัณฑ์ที่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับที่ยังมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ในส่วนของอัตราค่าใช้จ่าย SG&A เองเนี่ยเราคาดว่าจะออกมาอยู่ที่ 25.6% นะครับ ก็สะท้อนถึงการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับ Outlook ในไตรมาสที่2เนี่ยเนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับในพม่าช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่งผลให้ เกิดปัญหาความล่าช้าในเรื่องของการขนส่งเล็กน้อยนะครับดังนั้นเองเนี่ยจึงมีออเดอร์บางส่วนเนี่ยจะถูกเลื่อนมาส่งในไตรมาสที่2นี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในพื้นที่การขายหลักอย่างในกรุงย่างกุ้งนะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับเนื่องจากยังอยู่ห่างไกลจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวในมัณฑะเลย์ สำหรับในส่วนของ M150 ฝาเหลืองขวด10 บาทนะครับที่ได้ launch สู่ตลาดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้กระจายนะครับไปถึงกลุ่มเป้าหมายกว่า 85% แล้วนะครับและคาดว่านะครับจะครอบคลุมได้ครบ 100% ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับตามเป้าของทางบริษัทซึ่งก็จะมาช่วยในการฟื้นตัวนะครับของยอดขายเครื่องดื่มภายในประเทศได้นะครับก็โดยสรุปนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับหุ้นโอสถสภาที่ราคาเป้าหมาย 20.6 บาทครับพี่บอม
ครับ โจพี่ถามนิดนึงคือโอเคต้องยอมรับก่อนว่า Market Share ก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับแต่ก็แลกมาด้วยกับราคาที่ปรับตัวลงมาด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับแต่เน็ตออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกับ ยังทำได้ประมาณสัก 11% quarter on quarter แล้วก็ลบ 1.5% year on year นะครับอันนี้คือเรื่องแรกก่อนเนาะนะครับเรื่องที่2เนี่ยถามนิดนึงคือดูถ้าเราดูในอดีตเนี่ยพี่จำไม่ผิดนะคือไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยงบมันจะดีคือ first half ของโอสถสภาส่วนใหญ่มันจะดีกว่า second half ถูกไหมเพราะส่วนหนึ่งคือพม่าไตรมาส1นี่มันน่าจะเป็นไตรมาสสูงสุดถูกป่ะครับ
ใช่ครับโดย seasonal ครับใช่ครับพี่บอม
โอเคนะครับแล้วก็อ่ะมองไปข้างหน้านิดนึงนะครับคือตอนนี้โจ๊กมองยังไงคือ1ก็คืออ่ะ market share ได้มาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ margin มาแล้วนะครับก็คือเป็นจริงๆคือ margin ก็ได้จากตัว cost หลายๆเรื่องที่มันลดลงมาตามที่เคยคาดการณ์กันไว้เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะครับก็ขึ้นมาจริงๆ 39.5 นะครับมองไปข้างหน้านะครับ ในฝั่งของตัว คิดว่าคู่แข่งของเขาแล้วกันนะครับอีก2เจ้าเนี่ยพอเขาเห็นว่าเฮ้ยโอสถสภา market share เริ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ย โจคิดยังไงคือ2บริษัทจะเล่นเกมไหนคืออัด marketing อัดแคมเปญแล้วทำให้การแข่งขันมันเดือดอยู่ไหมหรือคิดยังไงครับ
จริงๆต้องบอกว่าหนึ่งในคู่แข่งโดยตรงของทางโอสถสภานะครับก็ได้เริ่มมีการตอบโต้มากขึ้นนะครับพี่บอมก็ได้มีการออกแคมเปญนะครับ2ขวดนะครับ18บาทตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนมีนานะครับซึ่งเราก็ต้องคอยติดตามกันครับว่าหลังจากการโต้ตอบของทางคู่แข่งโอสถสภาเนี่ย
อืม อา
ทีนี้เนี่ยในส่วนของการเกณฑ์แชร์เนี่ยจะยังสามารถเติบโตได้ตามเป้าที่ทางบริษัทตั้งเป้าไว้ได้หรือไม่นะครับแต่แน่นอนครับว่าพอมีการปรับเล่นโปรโมชั่นอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยก็มี
อืม
pressure นะครับแรงกดดันที่เพิ่มเติมขึ้นจากในส่วนของตัวเครื่องดื่มชูกำลังมากขึ้นครับพี่บอก
โอเคได้เลยครับนั่นก็คือในฝั่งของตัว OSP นะครับวันนี้เราก็ยังแนะนำนะครับ outperform ราคาเหมาะสมอยู่ที่ 20.6 นะครับวันนี้ขอบคุณทางโจ๊กมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ